เอ้าพี่อ้าย
โอ้ยมาอยู่นี่นี่เองซุ่มข่อยแล่นหาอยู่เออ
นำหาตั้งโดน
พี่อ้ายอิหยังข้อยด็อกเตอร์
พี่อ้ายคักคักนี่แนวนี่นี่
เออสิมาด็อกเตอร์อีหยัง
เอ้าเจ้าจำคนผิดแล้วข้อยเป็นด็อกเตอร์เจ้าเบิ่งสภาพข้อยแหน่
อ๋อด็อกเตอร์กับด็อกเตอร์อะ
อืมแต่ว่าดอกหมาได้อยู่เนาะ
เออ
โอเค
อืม
เว้ยบอกไปติ
เป็นด็อกเตอร์แม่นบ่สรุป
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เออ
เออคันซั้นพอดีเลยซุมข่อยมีเรื่องสิปรึกษา
ปรึกษาเรื่องหยังล่ะ
ซุมข่อยกำลังเฮ็ดวิจัยแม่นบ่เรื่องอิหยังเกาะ
มี ใจ
เรื่องใจ
เรื่องกบกระโดด
อ๋อเออแม่นวิจัยเรื่องกบ
อืม
โอ
กระโดด้
เรื่องเดียวกับข้อยเลยที่ข้อยกำลังวิจัยตอนเนี้ย
แม่นซั้นบ่
แล้วตอนนี้ไปหอดไสล่ะ
เออ ตอนเนี้ยไปฮอด ตอนตัดขาของมัน
โอ้จังบ่
อืม
ตัดขาหนึ่งน่ะว่ามันสิกระโดดบ่ได้มันก็กระโดดได้
อืม
ตัดขาที่สองก็ยังกระโดดได้อยู่
อืม
ตัดขาที่สามที่สี่ปรากฏว่ากระโดดบ่ได้ ผลวิจัยออกมานี่ตินี่น่าสะทึ่งใจแฮง
อ้าวเป็นหยังมันก็ถือเด้ตัดขาที่สี่กระโดดบ่ได้น่ะ
อืม
ผลวิจัยออกมาว่ากบเนี่ยหูหนวก
ฮะ หูหนวก
เออ
กบหูหนวก
มันเกี่ยวหยังกัน
อิหยัง
แม่นกบมันหูหนวก
วิจัยถูกแล้วแม่นบ่